พลอย เฌอมาลย์ในร้านอาหาร โซเชียลจับตาความรัก หลังพลอย อยู่กับหนุ่มหน้าคุ้นบ่อยๆ เจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า สมมุตินะ สมมุติ ตูบอกว่าสมมุติไง สมมุติ นางเอกหน้ามัน เขากิ๊กกับนักร้องแรปเปอร์ พวกเมินติดไหม แต่ตูติดนะ ตูรักของตู นั่น ผัวตู ฮีอุตส่าห์โสดมาเกือบครึ่งปี เขาต้องเป็นของตูเท่านั้น ตูมั่นใจ แค่เพื่อนค่ะพ่อ เพราะนางเอกเพื่อนเยอะ ล่าสุดพลอย เฌอมาลย์ ถูกจับตาเรื่องความรักกับรอดีนอาทิตยา ว่ายังรักกันดีอยู่หรือเปล่า เพราะหลังจากที่พลอยเดินทางกลับมาจากอินเดีย เธอก็ได้มีการโพสต์ข้อความปริศนาว่าใครทำร้ายคุณ ความคาดหวังของฉันเอง ซึ่งในเวลาต่อมาพลอยถูกจับตาอีกครั้ง ว่าทำไมพักนี้สนิทกับโต้ง ซึ่งคู่นี้สนิทกันอยู่แล้ว แต่พักหลังสนิทกันกว่าเดิม โต้งจะไปงานปาร์ตี้กับแก๊งเพื่อนพลอยอยู่บ่อยๆ ในส่วนของ ไอ จี คอรีน ถูกตั้งเป็นส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่พอมีประเด็นนี้ออกมาก็ตั้งเป็นส่วนตัว แต่พลอยยังติดตาม ไอ จี คลอดีนอยู่ แต่ที่แฟนคลับสงสัยคือพลอยโต้ง ไปเที่ยวด้วยกันบ่อย และแท็กสตอรี่หากันบ่อยๆ เอาเป็นว่างานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่เองค่ะ